บางคนชอบนะอย่างเงี้ย เก่งนักหนานี่ชอบหาเอาปากไปเที่ยวหาเท้ามา กูอยู่กับแม่ไม่เป็นลำบากงี้มาอยู่กับเธอลำบาก โอ้โห ไม่รู้พูดไปหาอะไร มันปรับตัวสิ มันต้องปรับเหมือนน้ำ รักษาความ เสมอ หรือเที่ยงธรรมเหมือนน้ำ น้ำในรักษาความสมดุลของมันได้อย่างดี ลองสิใส่แก้วแล้วเราตะแคงแก้วมันก็ไม่ได้ ทิ้งความสมดุลมันนะ ยังรักษาความตรงระดับน้ำยังมีอยู่ ไอ้เราก็เหมือนกันแต่งงานวันแรกกับวันที่ห้าที่หกต้องเท่ากันสิ นี่ของเรานี่ยังเท่ากันป่ะ หรือว่าที่กูมาวัดเพราะกูรักมึงไม่ก็ได้ โอ้ย พูดอะไรรู้สึกขวางหูทุกเรื่องเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยพูดอะไรสักคำมันมันกินใจทุกเรื่องเลยอ่ะ แต่ตอนนี้บาดใจ ไปไหนไม่อยากให้ตามหลัง เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะห่างจะคืบไม่ได้ มันไม่รักษาระดับไง มันอย่าให้อายน้ำสิ รักษาไว้ให้ดี ที่สุด หลวงพ่อบอกว่า ต้องเป็นตัวประสานให้เหมือนน้ำ น้ำนี่เข้าไปผสมปูนมันก็เป็นปูน ทำอะไรมันก็เป็นตัวประสานที่ดีที่สุดไง เราก็เหมือนกันแต่แต่งงานแล้วต้องเป็นตัวประสานที่ดีที่สุด วันที่แต่งงานเห็นญาติของสามีมาดีใจเกือบตายโอ้คนมาเยอะ สามีก็ดีใจของฝ่ายภรรยาก็มาเยอะแต่พอหลังแต่งงานแล้วพอเห็นมาสามครั้งญาติมันรู้สึกว่ามาวุ่นไม่หยุดนะ พูดซะเยอะ ยินดีตอนที่อยากได้ พอเขาให้ซองยิ้มปากฉีกเกือบถึงหู พอหลังจากนั้นกลายเป็นคนไม่ประสานเป็นเลย แล้วก็เที่ยวทิ่มแทงเก่งนะ ยิ่งแต่งงานกันคนละภาคอย่างนี้โอ้โห ไอ้พวกนั้นพวกอย่างนี้ เก่งจริงๆนี่เกิดมานี่หา อะไรหาไม่เป็น มีแต่ปากไปแล้วก็ไปหาอื่นข้างหน้า มันต้องคิดหลวงพ่อสอนสอนเนี่ย สอนอย่างดีเลยนะ จนที่สุดเราเห็นเลยว่าโอ้โหถ้าเอาธรรมะไปเป็นสื่อกลางครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ทำอย่างไรที่เราจะได้พบความร่มเย็นเป็นสุข นอกจากเรื่องแต่งงานแล้ว หลวงพ่อจะดูแลเรื่องของการบวช ไม่ย่ำยีพระศาสนาเป็นอันขาด เราเป็นคนบ้านนอก ใช่ไหมฉันคนบ้านนอก อันนี้คนในเมืองเลยพูดกันยากหน่อย ในเมืองแต่หน้าบ้านนอก เอาเลยหาเรื่องหรือหาเรื่องแล้ว ฉันบวชญาติมาสามสี่คนเพราะไม่บอกใคร พี่ชายชวนเพื่อนมาได้มา แล้วจะเดินเวียนโบสถ์หลวงพ่อหยุด ไปเวียนทำไมโบสถ์ เดินเข้าไปในโบสถ์ที่บทเรื่องบทราว โอ้ย จะกราบ สีมาทำชั่วกับสีมาเมื่อไหร่ไปกราบมันทำไม โอ้ขัดใจเนาะขัดใจ เพราะเราเห็นมาอย่างนั้นตลอดนะ ถ้าไม่ได้มาเจอหลวงพ่อชาตินี้เนี่ยไม่พบตัวศาสนาแต่พบตัวธรรมเนียมที่มัน เกาะกินเหมือนกาฝากที่มาเกาะอยู่กับต้นไม้เราไปใส่ใจตัวนั้นไม่ได้ใส่ใจศาสนา บางครั้งเราเข้าไปนั่งหัตถบาทตอนนั้นยังยังไม่ค่อยได้รู้เรื่องหรอก หลวงพ่อจับบาตรเพราะเจ้าหน้าท่านส่งบาตรมาถวายจับปั๊บเสียงดังก็ อะไรใครใส่ปูใส่หอยไว้ในบาตร รู้เลยนะ รู้แล้วก็ เอาไป ฉันไม่ใช่เป็นพระมานั่งเสกอิฐหินปูนทรายอยู่ ฉันจะเสกคนให้เป็นพระแต่อิฐหินปูนทรายจะเป็นพระไม่ได้ โอ้ฉันก็ปวดหัวเลยนะ ทำไมหลวงพ่อแรงกับเขาอย่างนี้ แล้วฉันไม่ใช่แรงธรรมดานะฉันใส่ร้ายหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยคงเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะฉันเกิดในยุคคอมมิวนิสต์นี่ โตมาในท่ามกลางของคำว่าคอมมิวนิสต์คือคน ที่ย่ำยีศาสนาฉันก็นึกว่าไอ้การทำอย่างนั้นคือย่ำยีศาสนา นั่งหลังหลวงพ่อเวลาบวช เฮ้ยเนี่ยหลวงพ่อเป็นคอมนี่หลวงพ่อเป็นคอมนี่ในหัวใจ แต่บุญที่เราเกิดมาเนี่ยเป็นชาวพุทธ ที่อ่านพุทธประวัติตั้งแต่เราเด็กๆชั้นประถม ไม่รู้เรื่องอะไรมากแต่มันได้มีร่องรอย ฟังท่านเทศท่านสอน กลับมาไปหาหนังสือพุทธประวัติอ่านเฮ้ยจริงเว้ย พระเจ้าบวชไม่ได้มีโบสถ์นี่ พระเจ้าบวชไม่เห็นต้อง ไปอย่างนั้นไม่เห็นต้องอย่างนี้นี่ ไม่มี โอ้หลังจากนั้นเลยจะบวชเพียงเจ็ดวันเนี่ย เลยยังไม่ได้สึกยังไม่ครบเจ็ดวัน โอ้ยหลวงพ่อนี่เหลือเกิน ที่ทำให้ ชีวิตของพวกเรา อ่ารู้ข่าวว่าหลวงพ่อมาแล้ว นี่หลวงพ่อนี่ท่าน เมตตา